าคนหลายเลือกดีวันนี้ขับตลาดเลยวันนี้เนาะมาตอนนี้คนหลายคัอ่ะปานนิทธรรมชาติคิดว่าเลี้ยงเงาในโบเมนเลี้ยงธรรมชาตบบริเกอร์หัวหานเอายังเกลือแม่ส่วนใหญ่บริเกอร์เลยมีแต่ปล่อยปลาไว้เนาะโอ้โหอันนี้อายุหลายประเด้นนี่ สองปีพุ่นี้นะอเมอ๋อป้าหนองเมฆคลักเลยเนาะได้ปานินธรรมศาติ์น่แม่คลายเบลได้นี่นะโลหกสิบพันกีบนอ้อยังดีๆนันหันอยู่เลยนนนเนาะยังเป็นๆอย,ๆยๆูนน่เลยสดๆเลยนี่ออจ้อน่อยด้โดยโอ้ <c oughs> รตลอดเนาะอตาวน่นมันเปียกตอรมากรบะตายดวยขอบใจได้ไหมเด้มันมันนีเอางแดดกว่าออ้หลายจีเนาะหลายข้าวเลยใครมบบแดงนี่ขายจาน้วเธอได้นี่ สิบพ <c> ันกรีดนะก็โอ้ยอันนี้อ่ะต ายคัมองยามนี่เนาะตัวใครมาแดงนี่เ่าเมื่อไหร่เด้อนี่ดาลืมฮู้สลีสลีหวานมาเนี่ยใครไนี่ยเดนี่แม่ทองละสิพันกีเนะตัวนี้ี่ยทองใหญ่เลย อ๋อตัวใหญ่สาวพันกีบเนาะมีหามากเนาะโดยว้าตัวเบิง้งมนนูนแม่เพิ่นต้องมนกกนันนักเอินบ่หนักแช้กระตารดยันหนักเบิ้งเอาตัวสองมากแล้วสิบพัน่ามา ตอ,อ 3, นรรนี้แหละสองอ่สองสาพันกี้เป็นวันนี้ตรงสาพันกี้อ่ตอนนี้ที่ซอยอุนนนแม่เลๆเดีย๋ยวจ่ายเงินให้กอน ะกันนี้นชื่อซาลสพอนไันนี้ผูสามาได้บ้านดนี้านีบ้านนี้บอกสาทัชฟนานี่เนาะโอ้นะฮะคั่กไป่องเลยมาซื้งกินแรงวนี้อ่าต่มากระพริมาคนเดียววนีมากับน้มากับน้องใช่น้องนะเพราะว่าผันง้นผังงันม่ตีผู้น่งนี่ เออเด็กน้ออยู่น้อสาพัธาโทนเหรอไม่ได้คนนะฮักนะฮักพี่น้องเลยโอนไปแล้วซื้อเพิ่มอีกทงหนึ่งแม่สัลีสิบพันโดยเอาทงน้อยบ้ได้ บ่พงเลยเนาะเอาสิไปใชบบนนีนี่เด้ไอชื่อสลีให้ทงหนึ่งปเชียบฟฝาโดยเอาไปกินเล่นโดยโดยโดยขอบใจขึ้นกันเดี๋ยวย่างลอกก็เด้อเนี่ย้าคนหลายชื่อดีบนนีคัดตลาดเลยบนนีเนาะโอ้มาตอนนี้คนหลายคักตอนนี้ มาหมาชุกอในค่ำก่อนมาชน,นี้คนเต็มอื้อเลยยอดยอดบรรยากาศตลาดแรงตลาดนัดบ้านพัทธาธุนประมาณนี้พี่น้องเอ้ยป้ายอนยุกคักป็นตลาดที่ยอนยุกเริ่มจะหาเบิ้งได้ยากแล้วการเวลาก,กําลังจะมุนเตียนไป Tôi nghe, nữa, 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 này nữa, nữa, nghe nữa, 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 nữa,

นั่นล่บอกเมื่อเราคนด้มาเน้่นอยคู่ก็ซื้อแม่ซื้อไอ้คุเข็นแี้ว โอ,เอ้เอาละทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฉลดโจสินเพียงเทีนเนยนฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอสัตว์ป่ายนอคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดี ทรงประกายสีมโหรีระงมสเสียงเกื่อนเข็งสะเทือนเฮาศรัทธาทำในห่มเตาเขาทำบุญเจ้าขับพังผาดหาดอิ่งหังทรงสงสัยสง่าเหลื่อมมิ่งควันแก้วทินสวรรค์ทานเอ๋ยทาน ลสมนัง้องใจประสงค์ตั้งแต่เนินนานลำคงเคยทำภารสางแต่เปิดงังชาติก่อนจึงล้อนมาจวบเจ้าขขาวนี่ดังที่หวัง นทั้งค่ายเล่าได้สองฝากฟังสรธิตยืนสงานตั้งสองพนเขาคัวไปแล้วเล้ เจ้าเต่าไผ่พ้นโ้มสางสอง้างอุรังคาพระธาาุพนมองค์เอกสมซสาอิงหั่นหอมทำเพียง อย่ำในภายพอเยี่ยมงามล้ำลืนขนาดทานเออทา,านเออจนว่าอาณารก,กลานซ่ากลับมาหุงเฮืองสีโคที่สาลาดลาซาต่อดวง เพิ่มเสริมพ้าบาลมีเจ้าองค์เจดีใส่ซอใส่สัทธาทีลดพร้อมเสริมสุ้มใส่ประตูอีก รวมทำกุศลขอให้ผลบุญสู้หวมศรัทธาอย่าไม่มา,มาถ้าทิ้งหั่งบันดานด้วยด้วยพรใใจบรรดาทานนาทพบกันอีกครั้งปีหน้าหววฉลอง